เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเล็กสื่อเล็กอยู่นะครับ บ้านสวย พร้อมอยู่ได้เลย บ้านเพิ่งสร้างได้แค่ปีกว่าๆเองเจ้าของทำไว้แต่ไม่ได้อยู่ครับ โฉนดบ้านเลขที่ครบๆเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับ ตัวบ้านสภาพดียกพื้นขนาดกำลังพอเหมาะเลย ไม่เปื้อนไม่แฉะใช้วัสดุอย่างดีตกแต่งอย่างดี การเดินทางก็สะดวกครับห่างจาก โลตัสและโรงพยาบาลจุฬาลักษณ์แค่ประมาณ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง พื้นที่ สี่สิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน เจ็ดสิบ ตารางเมตร มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง จอดรถในโรงจอดรถได้หนึ่งคัน และมีแถมแอร์ด้วยครับ แถมแอร์ เตียงนอน ชุดที่นอน เครื่องทำน้ำอุ่นก็แถมให้ด้วยนะครับ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็มีให้พร้อมใช้งานได้เลย ห้องโถงกว้างๆ บ้านใหม่ๆครับ สร้างได้แค่ปีกว่าๆเท่านั้นเอง เจ้าของขายเองนะครับ กับราคาเพียง สอง ล้าน ขออภัยครับ ราคาล้านสองแสนห้าหมื่นบาทครับ ราคาหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท แปลงนี้อยู่แม่สอดจังหวัดตากนะครับ ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ ติดถนนสองด้าน โปร่งโล่งสบายครับ ไม่อึดอัด เบอร์โทรก็ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ